ถูกไม่ถูกเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะคะ
ถ้าชาวบ้านไปกราบไหว้ส้มฉุนก็กระซิบข้างหูใช่ไหมแล้วเดี๋ยวถ้าส้มฉุนกระซิบกลับนี่ทำไงอ่ะ
โอ้โหนี่ขนลุกนะตัวใครตัวมัน
อันนี้ตัวใครตัวมันเลยนะฮะโหไปอีกที่หนึ่งแล้วกันครับไปขอโชคจากกะลาตาเดียวตกน้ำมันหน่อยครับและกะลาตาเดียวเนี่ยแกะสลักเป็นรูปราหูอมจันทร์และยานขวัญถุงครับของคุณสุนีนินรัตน์ชาวบ้านตำบลโคกม่ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับหลังจากงวดที่ผ่านมาครับให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านถูกรางวัลรับทรัพย์กันไปทั่วหน้าครับงานนี้ชาวบ้านเลยรวมตัวกันมาจุดประทัดแก้บนนะครับสิ่งที่รอคอยก็คือเลขหางประทัดใช่ไหมคราวนี้จุดเสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมต้องเลยปุ้ม หางประทัดหายไปไหนไม่รู้
อ้าว
รอดูซิรอดูหน่อยฮะนี่
ตายละ ไฮไลท์สำคัญเลยนะ
นี่แหละฮะ
อยู่ข้างบนไหมอ่ะ
อยู่บนหลังคาแล้วน้องเอ๋ยคิดว่าชาวบ้านจะปีนขึ้นไปเอาไหม
มันต้องปีนสิคะ
ต้องหาทางเอาลงมาให้ได้ใช่ไหมฮะอันนี้
นี่คือของสำคัญค่ะ
นี่ฮะโอ้โห